สวัสดีครับ วันนี้เราก็เฮาก็อยู่กันที่ แวงนครฟาร์มนะครับ สิพามาเบิงลูกขุนเต่านะครับ ลูกเต่ามงคล ลูกตัวแรก นะครับ น้องสิบแสน อยู่ที่แวงนครนะครับ กับแม่พลอย เบิ่งบรรยากาศครับ หญ้าหลายครับแถวนี้ อ้าว อันนี้ น้องอิหยังอันนี้ หงหยก ลูกหยกจูเนียร์นะครับ น้องสาวเต่ามงคล อันนี้เป็นแม่ สาย สาย ดูบักสิบแสนน้อย มาเบิ่งดู ลูกขุนเต่าเป็นยังไงเอ่ย อันนี้แม่พลอยเนาะ
เดี๋ยวส่ง
สมหยังไป
คอนโดเนี่ยมือมา
อ๋อ หมอโก้สมเลยเนาะ โอเค ตอนนี้แม่ผ่านรอบคอนโด นะครับ ใส่ลูกนะ ออกมาไหม บักน้อย
นี่เนาะ นี่แหละ เอ๊ะ นี่
มาเบิ่งครับลูกเต่า มา
นี่ เร็ว
เบิ่งแข้งขาครับ กระดูกไม่ต้องห่วง ผูกแม่ไว้ก่อนนะ ออกมาโซ่หุ่นดู โอ้ย แมงขอขา โหดใช่ปะ
ไป ออกไปเถอะ
<laughs> เบิ่ง เอาในนั้นละก็ได้ เอา เสื้อเดี๋ยว ดูดี
กิน กินน้ำกิน
ลูกเต่ามงคลนะครับ ลูกตัวแรก ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ปี 4 เดือนกับ 10 4 เดือนกับ 7 วัน
4 เดือน
อาทิตย์หนึ่งพอดี 4 เดือน
4 เดือน 7 วันนะครับ เบิ่งแข้งขา โอ้ หน้าเขานี่ออกคือพ่อตอนหน่อยบ่
ตอนหน่อย คือพ่อตอนหน่อยสิ
เขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่
แต่คล้ายๆ ก็พ่อ แต่ว่าทรงพ่อมันก็หนีอยู่จังหน่อย
ถ้างัวกับซาโลเลครับอันนี้
กล้ามเนื้อมันหลายดีเลยบ่ กล้ามเนื้อหลาย
โชว์ดิ โชว์หุ่นดู
เอ๊ะ
นี่ลูกเต่ามงคลตัวแรกนะครับ น้องสิบแสน เอายืนงามๆ มึงดู แส อ่ะ
มึงจะเอายาวๆ มึง
ลูกของ โอ้โห มัดกล้ามเนื้อชัดเจนมาก โอ้โห เหมือนงัวซาโลเล่ คือหมอโกว่า
เอายาวๆ เลย
สุดยอดมาก
สวย
แป๊บนึง อายุ 4 เดือนนะครับ ไหนเบิ่งดู ไหนไว้หุ่น เออ โอเค เอายืนเนาะ หุ่นน่ะ สนใจ จุ๊บบ่ อัตลักษณ์มานะครับ ตาแต้มชัดเจน ตาแต้มแก้มจ้ำได้พอเลยแล้วนี่
หาเบิ่งตอนใหญ่
เขาถือว่าสวยนะครับ เขาใหญ่
หน้าตาหวานแฮง หวานแฮง
แต่ว่าขวัญหลายเนาะ
ขวัญหลายดี
เอายืนเด้อ ยืนเด้อ โซ่หุ่นได้ไหม โซ่บั้นท้าย ว้า โอ้ แข้งขาไหม ขาใหญ่ครับ ว่ามันพอ ไม่
ให้ลูกคือพอดีเลย
แต่ตัวนี้หลังกว้างบ่ บ่อะไร
บ่ไหล่ บ่ไหล่กว้าง ซึ่งเสมอกันดี บ่ไหล่มันกว้าง
หลังถือว่าตรงดีอยู่เนาะ
เนี่ย ข้างหลังกับข้างหน้าตรงเลย เสมอกันเลย ควาย คือกันกับแม่น ไหล่กับหน้าส่ำกัน
น้องสิบแสน
ยุ่งบ่กัด
กล้ามเนื้อ เบิ่งกล้ามเนื้อ เบิ่งบัดถึงแสงนี่ เห็นแสงเลยนะครับ มัดกล้ามเนื้อชัดเจน
สวยๆ อะ สวยๆ อยู่สวย
ๆ ขานี่มันคือพอคักว่าใหญ่ๆ สั้นๆ <laughs> คอไต่ต่ำๆ มานะ
ได้พอมาเต็มๆ บักนี่คือพอเป๊ะเลย
คอ
บาดใหญ่ บางทีถอดแบบพอมาเลยบักนี่
หางกะถือว่าโอเคเนาะ
หางก็โอเคอยู่เด้
หางนี่ยาวอยู่
ปล่อยหางมันยังบ่ออก มีแต่แขนมันถือว่ายาว หาเบิ่ง
เบื้องหลังครับ เบื้องหลัง ด้านหลัง ดาก ดูปานดาก ปานดากกว้างอยู่ อ๋อ โอ้ บ่ให้เบิ่งดากเลยบ่ลูกพี่ ฮะ เบิ่ง ใส่นี่ เบิ่งดู โซ่ดูนี่ อันนี้ลูกหยกจูเนียร์ป่ะ ทางข้างนี่
หยก
ตัวนี้หยอกได้ป่ะ แทงเข้าให้ใกล้อยู่ป่ะ อันนี้เป็นน้องสาวของเต่ามงคล
แม่วันอาทิตย์ อาทิตย์ก่อน
ลูกหยกจูเนียร์ครับ ตัวนี้
ยังบ่เป็นนะครับ แต่แรก เอาดู เป็นอยู่บ่ เป็นอยู่บ่ เอาดู ไปสอยดู เป็นอยู่บ่
โอ้ย แขนอันตันครับนี่ก็ได้ ตัวนี้ดากงามนะครับ กล้ามเนื้อดีเหมือนกัน
โอ้ เป็น
โอ้ เป็นนำแม่
เป็นอยู่เว้ย
นี่ตัวนี้หลังกว้างนะ แม่นปะ
กว้างตัวนี้
ลำกว้างนะ ตัวนี้น่าจะลำคอมาสันประคอ เบิ่งหน้าตา
เต้าบ่คอ คอบ่เข็ง
ได้
เฒ่าเขาว่า
7 เดือนบ่
8 เดือน
8 เดือนครับ อันนี้แม่ของขุนเต่า
แม่อยากเห็นควายสุดโตแบบนี้
เห็นหยัง
น้ำเหงือกออกมาแบบนี้
ใส่มาเบิ่งดู น้ำเหงือกท้องเป็นจั่งใดนะ
เนี่ย
เอามาเบิ่ง ตอนนี้ท้องก้าวเจริญนะครับ
ท้องก้าวเจริญใกล้ออกประมาณเดือนไหนวะ ธันวาบ่ ประมาณ
ใกล้ออกแล้ว มันท้องจักเดือนเดียวนี้ ตอนนี้ท้องกี่เดือน
จักเดือนละ จำบ่ได้
ประมาณ 4 เดือนบ่ เขาสมจักเดือน โอ้ สมปีใหม่
บ่ปีใหม่กับมกราประมาณนี้
เออ ช่วงนั้นเมาๆ อ่ะ
ช่วงนั้นล่ะ
ช่วงเมาๆ ละ อันนี้คือสำหรับควายน้อยเนาะ เราก็สิให้อาหารไว้ตลอด ให้กินได้ตลอดเวลา
ไอ้ดมให้มันกินเป็น
10 แสนน้อย โอ้โห เบิ่งหน้าเจ้าของเพิ่นครับ นี่แหละเจ้าของเพิ่น ส่งยิ้มดู เออ แน่ เลี้ยงควายได้ฮ้องเสี่ยมันเด้อ เดี๋ยวนี้
บ่มีเงิน เงินถ้ามีแต่ควายเขาก็เอิ้นเสี่ย เดี๋ยวนี้
โอ้โห
มีหาเงินแต่ว่ามีควายเขาเอิ้นเสี่ย
มาแล้วครับ เต่าน้อย เนื้อเป็นเนื้อครับ เบิ่งดาก เบิ่งทั้งดาก ถือว่าโอเค ใช้ได้เลย หน้าตาดี โอเคครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าสิพาไปไสนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม